มาสอนตอนนี้จะมาสอนแต่งตัวละครในเกม Free Fire ตึงตึง แบบว่าสายฟรีก็ถ้ามีก็น่าจะทำได้นะก็ก็ก็ตึงแหละนะแต่มันไม่ได้ตึงหรอก ก็มาว่าสวยเท่ๆอะไรอย่างนี้นะเริ่มจากตัวละครผู้ชาย มีทั้งหมดคนละสองชุดก็พอแล้วกันใครอยากให้มีพีสองก็มาได้ก็ก็คอมเมนต์มาได้ นะทุกคนเริ่มจากหัวนะ หัวสายฟรีนี่เลยต้องมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ใส่อันนี้ แล้วก็หน้าไอแล้วก็หน้ากากอันนี้ก็ พวกหน้ากากพวกแมสอะไรอย่างนี้ก็สายฟรีที่สายฟรีที่มี ที่เพิ่งมาเล่นใหม่ก็
แค่ภายนอก
ยังไงอะ อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะ ก็นี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ใครแต่ว่าใครที่เล่น Free Fire มานาน
ไม่กล้าเจาะเนาะ
ก็ใส่เป็นอันนี้นะนี่อันนี้
โหตั้งกี่รูไป
ต่อไปใบหน้าจะใส่อันไหนก็ได้
ไม่ได้ลองใส่ดู
ไม่ใส่ก็ได้
ของเราหลายรูจัด
แต่ใครที่ ทันอันนี้ทันใบหน้านี้ก็ใส่ก็ได้
รูเดียว
หรือใครไม่มีเป็นสายฟรีก็ไม่ต้องใส่นะ
รูเดียวที่ใช้ได้
ต่อไปชุด เราจะใส่เป็น เอ่อ สำหรับสายฟรีก็ต้องเป็นแบบว่าอันไหนอะ
กี่มิลอะ
สายฟรีที่รับของฟรีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสายฟรีที่เล่นนานมาแล้ว
กี่มิล
ก็จะใส่เป็นอันนี้ละกันนะสายฟรีที่เล่นแบบนานมาแล้วนะแต่ว่าแบบไม่ได้เติมไม่เคยเติมนะ
ตังไม่ใหญ่แล้วเหรอ
ส่วนสายฟรีที่ เอ่อยังไงอะสายฟรีที่เข้ามาเล่นใหม่ แล้วเข้ารหัสอะรหัสที่เคยเล่นอยู่แล้วอะแล้วถ้ามีชุดเอ่อ ยังไงคิดหนักเลยอะนะ แต่สายฟรีไหนที่มี
สองอาอ๋อ
ชุด อันนี้สายฟรีอันนี้นะ ก็ต้องมีอยู่แล้วอันนี้ อันนี้หรือไม่ก็คนไหนที่สายฟรีแต่เล่นมานานก็อันนี้ เท่เหมือนกัน แต่ อ่ะชุดแรกจะเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ต่อไปกางเกงกางเกงสายฟรีนั่นเอง
เรียนไม่ได้ทำงาน
กางเกงสายฟรีก็ต้องน่าจะเป็น
เรียนอยู่
เอ่อ สายฟรีก็ สายฟรีก็ต้องเป็นอันนี้ละแหละนะ
ก็อยากไปอยู่นะ
อันนี้
แต่ยังเรียนไม่จบ
แต่ใครที่ไม่มีเป็นสายฟรีที่ไม่มี ก็ ก็
เอออยากไปภูเก็ตว่ะพูดแล้วก็แบบ
ก็ ก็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  ก็ใส่อย่างอื่นเอานะอย่างเช่นว่าถ้าใครสุ่มแล้วได้อันนี้ก็ใส่ก็ได้มันเท่ดี
ไม่แล้วเธออยู่ไหน
ต่อไปรองเท้า
แล้วเธออยู่ไหน
ก็ ก็ใช้เป็นนี้แล้วกันนะ
อยากไปเที่ยวภู
สำหรับสายฟรีนะ สายฟรีก็ต้องแบบนี้นี่ชุดเทพจัดประดับดอก
อยากไปเที่ยวภูเก็ตอ่ะ
ชุดแรกของตัวละครผู้ชายประมาณนี้เลยไอ้ว่าที่คอมเมนต์มา ชุดต่อไปนะทุกคนชุดที่สอง ของตัวละครผู้ชาย ก็สำหรับอันนี้จะเป็นสำหรับสายฟรีที่เล่นมานานแล้วนะ
ทำไมต้องทำตาม
ที่เล่นมาแต่ที่เล่นมานานแล้วแต่ว่าเล่นแต่ไอ้แต่ว่าใส่ชุดแต่สายฟรี
เอ้า
ก็ต้องยกให้เป็นตัวนี้เลย
ตัวอะไรน่าหมั่นไส้วะ
เท่นะ
น่าหมั่นไส้คือหน้าโดนตบโดนถีบ
หรือไม่ก็อันนี้ หรือใครที่มีมากกว่านี้เป็นสายฟรีก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ว่าให้แต่งให้แต่งยังไงนะ
อะไร เอ้า
ส่วนใบหน้าเนี่ย
ว่าแล้วต้องคิดอะไร
สำหรับ เอ่อถ้าถ้าซื้ออันนี้มันก็จะมีเป็นชุดใช่ไหมอ่า
บ้าแหละ สภาพ ไม่ใช่เด็กอ้อยคีวายหรอก
สายฟร ก็สายฟรีที่เล่นมานานก็จะใช้ อันนี้ละกัน
น่าจะบีบมายัดไส้เยอะไปหน่อย
ประมาณนี้ไม่ได้เทสอะไรหรอกนะ <laughs> ต่อไปใบหน้าก็ถ้ายังไม่มีก็ไม่ไม่ต้องก็ไม่ต้องใส่นะไม่ใส่
ไม่ ไม่
ต่อไป เสื้อ เสื้อสำหรับสายฟรีมันก็จะมีแบบพวกประมาณนี้เนาะ อ่ะสำหรับคนที่มีนะ สำหรับคนที่มีแบบนี้ก็น่าจะเป็นประมาณว่า ก็ สายฟรีเหรอ
จะไปกินข้าวแล้วนะ
อันนี้อ่ะเท่มากเนาะ
จะไปกินข้าวแล้ว
ต่อไปกางเกงกางเกงนะ กางเกงก็
ยิ้มอะไรเนาะ
แนะนำ ที่เล่นมานานแล้วก็แนะนำให้เป็นอันนี้เลย เท่นะใครไม่มีไม่เป็นไร
ไม่ได้เขินโอ
ต่อไป้ เอ่อรองเท้านะ เอ่อรองเท้าก็จะเป็นอันนี้เลย คลิปนี้นานนะ อ่าก็จะเป็น อันนี้ อันนี้
ก็ไม่ได้เขินไง
นี่เลย ก็จะเป็นอันนี้อย่าไปดูตัวละครผู้หญิงกันเลยมาต่อไปตัวละครผู้หญิงนะ เริ่มจากหัวเลย หัวเนี่ยสำหรับสายฟรีนะ ที่เพิ่งเล่นเพิ่งเริ่มเล่นก็ อะไรอะ ไม่รู้อ่ะทุกคน สายฟรีที่เล่นไอ้สายฟรีที่เพิ่งเริ่มเล่นอันไหนอะ สายฟรีที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ย แล้วสุ่มได้ก็จะใช้เป็น อันนี้ที่สุ่มได้นะ เอ้ยอันนี้นี่สายฟรีนานๆนะอันนี้ต้องเป็นอันนี้เลย โคตรนานนะบอกเลย ต่อไป ผ้าปิดปากผ้าปิดปากเอ๊ะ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 ว่าแต่อันนี้มันมีครบแล้วโอเค
กินข้าวเสร็จ
ผ้าปิดปาก
กินข้าวเสร็จแล้วกลับ
ผ้าปิดปากสำหรับสายฟรีเพิ่งเข้ามาเล่น ก็น่าจะยังไม่มีมั้งนะทุกคน
กินข้าวเสร็จก็ห้าแล้ว
หน้าตาแน่นอนว่า ไม่มี
โอ้ย
แต่ใครไม่มีเอ๊ะแต่ใครมีก็ใส่แหละ ต่อไปเสื้อนะ เสื้อก็จะ สายฟรี
ทำไมเขาไม่ลง
ที่เพิ่มเริ่มเล่นก็จะ เอ่อ อันไหนอะ
เราก็อยู่ของเราดีๆ
อันไหนอะทุกคนจะรู้ไหมเนี่ย คือแบบมันแบบ
เสีย
คิดไม่ออกแล้วอะ ว่า
ทำไมใครเราอ่ะ
โอ้ย เริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้วอ้า อะสำหรับสายฟรี ที่พอจะมีเนี่ย ก็
ถ้าเราไม่ปกติอะ
สายฟรีไอ้สายฟรีที่พอจะมีในตอนนี้ ก็จะเป็นชุด ชุด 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 ชุดไหน ชุดไหนหาไม่เจอ นี่ ชุดนี้เลยนะทุกคน
อ๋อ
สำหรับสายฟรีที่เพิ่งเริ่มเล่น ก็จะน่าจะมีแหละนะ
ทำค่ะ
ส่วนกางเกงนะ
เกลียดอะ
กางเกง สำหรับใครที่สุ่มได้ สำหรับใครที่สุ่มได้ก็ หนักเนี่ย อันเนี้ยหนักมากเลยผู้หญิงเนี่ย ก็จะใช้เป็นตัวเอ้ย ก็จะใช้เป็น กางเกงที่คนมีนะทุกคนมี ก็ใส่ของตัวมันนั่นแหละนะกางเกง
หืม
ส่วนรองเท้า รองเท้าใครไม่มี รองเท้า
อ๋อ
เอ้ย รองเท้า ไม่ใช่ดีกดผิดทุกคน
ให้เขาเราเสียอาการ
รองเท้าแต่ละคน ก็แนะนำใส่ เอ่อ
เว้ยอ๋อ
แนะนำให้ใส่เป็น
มูวี่ตัวเองเหรอ
แนะนำให้ใส่เป็นอะไรอ่ะ อันนี้นะทุกคน มันอาจจะไม่สวยสำหรับบางคน นะ ไปดูชุดที่ เอ้ย ไปดูชุดที่สองกันเลยดีกว่า นั่นแหละเหมือนเดิม ชุดที่สองก็จะเหมือนของผู้ชายนะทุกคน ก็คือ ก็คือชุดที่คนนั้นเล่นมานานแล้ว ทุกคนนั้นเล่นมานานแล้ว แบบแต่ว่าแบบไม่เคยเติมรับแต่ของฟรีนะ ก็จะประมาณนั้น ไป อย่างแรก
อะไรก็ไม่เอา
อย่างแรกเด้อ อย่างแรกที่ทุกคนเล่นมานานแล้ว ก็จะเป็นชุด แล้วก็จะเป็นอันนี้ รับแต่ของฟรีนะ รับแต่ของฟรีก็จะแนะนำให้เป็นอันนี้เลย
เฮ้ย
ไหนวะ หาแป๊บ เอ่อ อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ นี่สำหรับคนที่เล่นมานานต้องแนะนำอันนี้เลย
โปรไฟล์
เล่นมานานแต่ละ เล่นมานานแต่รับแต่ของฟรีนะทุกคน อย่าจะสับสนนะ อ่า ส่วน เอ่อ อะไรวะเขาเรียกเลยนะ พวกผ้าปิดปากแว่นอะไรเงี้ยก็ แนะนำอันนี้ นี่ ต่อไป อ่า อันนี้ อ่า ใครที่ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะ นี่ อันนี้เลย <laughs> เอ่อ สำหรับบางคนก็สวยแหละนะ ต่อไปเสื้อนะ เสื้อเนี่ยต้องเลื่อนไปยุคเก่าๆเลย เสื้อสำหรับสายฟรีก็ เอ่อ อันนี้นะ แนะนำให้เป็นอันนี้ ที่เล่นมานานแล้วรับแต่ของนะ สำหรับใครที่ไม่มีอันนี้ เมื่อเข้ามาเล่นแต่ว่าเล่นมานานแล้วนิดหน่อย ก็แนะนำให้เป็นอันนี้แหละ เท่มาก กางเกง ใครได้รับอันนี้แล้ว ถือว่าตึง อ่ะ ใส่อันนี้แหละ เออ ไม่รู้จะคิดอะไรแล้วนะ เพราะแบบเวลามันผ่านมานานมากตอนนี้ ส่วนรองเท้าคนที่มี คนที่มีก็จะประมาณว่า คนที่พอจะมีอะนะ คนที่เข้ามาเล่นแล้วมีก็ แนะนำ สำหรับบางคนที่มีนะ บางคนก็อาจจะไม่มีนี่ อันนี้ ก็จะประมาณนี้เลย ใครชอบคอมเมนต์มาได้เลย ใครอยากให้แต่งตัวแบบไหนอีกคอมเมนต์มา จะจัดให้นะทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า บายบายทุกคน ไหนวะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย บายบาย จบคลิปนาน อย่าลืมมาดู ผู้ติดตามก็จะถึงสองร้อยแล้ว อย่าลืมนะทุกคน บายบาย จบคลิป